าราดได้อะพี่พรพูดตลอดนะหนึ่งคนผ่านล้านคนเปลี่ยนพี่พรพูดตลอดเลยคําเนี้ยถ้าผู้หญิงคนนี้ผ่านได้เปลี่ยนชีวิตได้อะพี่พรก็ทําให้คนอื่นเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะชนิตาแดงวิชัยนะคะ,ะพี่พรเป็นเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ชาโนพเก้าทำธุรกิจเกี่ยวกับอ,ออนไลน์ค่ะ ชานพเก้าก็คือชาที่มีสมุนไพรทั้งหมดเก้าชนิดไม่ใช่ชาแท้ๆไม่ใช่ชาที่มีคาเฟอีนชาสมุนไพรนพเก้าก็คือเป็นสมุนไพรก็เลยให้เรียกว่าชานพเก้าก็ที่ชื่อนพเก้าเนี่ยเพราะว่าพี่พรมองว่าชาเก้าชนิดเขามีคุณสมบัติมีจุดเด่นของแต่ละตัวค่ะเก้าตัวเนาะเก้าตัวเนี่ยก็เหมือนพลอยใช่ไหมคะพลอยเก้าอย่างเนาะก็จะมี จุดเด่นใช่ไหมคะจะมีจุดเด่นของแต่ละสีที่พอนก็เลยมองว่าสมุนไพรเก้าชนิดก็มีจุดเด่นของเขาอะค่ะแต่ละอย่างซึ่งต่างกันเพราะฉะนั้นพี่ก,ก็เลยเรียกเขาว่านุเก้า <c oughs> เดิมทีเดี๋ยวพี่ขอเล่าประวัตินิดหนึ่งนะคะความเป็นมาของชานุพเก้าจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นชานุเก้ากล่องหนึ่งนะคะ โอ้ผ่านความยากมาเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆที่พรป่วยหนักมากนะคะป่วยหนักจนถึงขั้นแทบไม่มีชีวิตรอดนะคะคุณหมอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์รอดแค่3เปอร์เซนเท่านั้นนะคะแต่สุดท้ายพอรอดมานะคะพอรอดออกมาแล้วเนี่ยร่างกายก็ไม่ปกติพี่พรผ่าตัดหัวใจนะคะเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจแล้วก็พี่พรเป็นลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นน้ําท่วมปอดหัวใจโต แล้วก็แถมมีเนื้องอกอะค่ะในร่างกายกาวกรเพราะผ่าตัดออกมาแล้วอะร่างกายไม่สมบูรณ์เลือดไม่ดีแล้วก็ป่วยบ่อยมากนะคะแล้วก็ร่างกายก็สูบผอมดำจนสุดท้ายแล้วอะค่ะคุณหมอก็ให้พี่พรต้องไปผ่าตัดรอบสองทีนี้ก็คือจุดเปลี่ยนนะคะคุณหมอส่งตัวไปผ่าอีกรอบหนึ่งแต่ผ่าไม่ได้แล้วผ่าไม่ได้เลยเนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมแล้วก็ ร่างกายอ่ะไม่สามารถเอาของเทียมเข้าไปได้อีกตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่พรก็ตัดสินใจเลยนะคะว่าจะไม่หาหมอละจะไม่เข้าโรงพยาบาลละจะไม่พึ่งยาเคมีละนี่เป็นจุดเปลี่ยนในวันนั้นทําให้พี่พรมองว่าที่มันจะหาอะไรมามาช่วยชีวิตตัวเองได้อ่ะคะ่ะถ้าเราไม่ไม่ไม่พึ่งโรงพยาบาลไม่พึ่งคุณหมอไม่พึ่งยาพี่พรมองว่าน่าจะมีสุดท้ายพี่พรก็มาศึกษานะคะ ให้มันก็มาเจอสมุนไพรนะคะที่มาช่วยตอบโจทย์แล้วก็ก็ศึกษาศึกษาอย่างจริงจังเลยค่ะตั้งแต่วันนั้นนะคะจนมารู้ว่าสมุนไพรแต่ละตัวเขามีคุณสมบัติเขามีจุดเด่นซึ่งเลิศมากศึกษาไปว่าเอ๊ะในเมื่อร่างกายเราเป็นหลายโลกขนาดเนี้ยแสดงว่าสมุนไพรอ่ะจะต้องมาตอบโจทย์ในแต่ละโลกของเราอย่างเงี้ยค่ะพี่พันก็ศึกษาไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวสุดท้ายแล้วพี่พันก็ไปซื้อแล้วเอามาต้มก็คือเป็นสมุนไพรบ้านๆอ่ะนะคะพวกกระเจี๊ยบ อดอกคําฝอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกมะตูมเก๊กขวยใบเตยคือทุกอย่างเป็นเป็นสมุนไพรที่แบบหาง่ายมากที่มันเอามาต้มซื้อมาเรามาต้มที่มันยุ่งยากเราเป็นก้าวโลกเราต้องกินสมุนไพรเก้าชนิดจากการที่เราต้องต้มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันนะคะเราก็ไม่ต้องทําอย่างอื่นเราก็ต้มแค่สมุนไพรอะคะ่ะก็หมดวันแล้วอย่างเงี้ยพี่พงก็เลยมองว่าเราจะต้องทําตรงเนี้ยค่ะให้มันง่าย ไม่ใช่ว่าต้มต้มต้มพี่พอนก็เลยคิด,ค,ดคิดคนนะะิดค้นหาวิธีทํายังไงให้มันง่ายพี่พอก็เลยเอาสมุนไพรทุกอย่างะะ่ะคะเอามาบดละเอียดแล้วใส่กันแล้วก็เอาไปทําเป็นชาอย่างเงี้ยค่ะแรกๆก็ไม่ได้ง่ายเพราะสมุนไพรเก้าชนิดมันไม่ได้เอามาลงตัวกันหรือมาแมทช์ก,กันแล้วมันสามารถทานได้ทุกคนหรือว่าทุกโลกใช่ไหมคะพี่พอก็เอาตรงเนี้ยค่ะไปปรึกษาคุณหมอเพราะอยากให้คนทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงวัย ผู้ใหญ่จนถึงวัยสูงอายุนะคะผู้สูงอายุสุดท้ายแล้วพี่ปงก็ทําได้พี่พงก็สามารถเอาสมุนไพรเก้าชนิดอะค่ะมารวมกันอยู่ในหนึ่งซองชาเพราะสมุนไพรเก้าชนิดอะค่ะเขามีสปปรรพคุณในแต่ละด้านเขาช่วยปรับค่าเลือดปรับสมดุลในร่างกายทําให้น้ําเหลืองในร่างกายดีทําให้เลือดลมดียิ้นอย่างในร่างกายเท่ากัน ซึ่งในหนึ่งซองช้าก็สามารถแบบดูแลสุขภาพทุกด้านเลยไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นโรคความดันเบาหวานไขมันนอนไม่หลับโรคเครียดปวดท้องประจำเดือนหรือว่าโรคอะไรก็แล้ว